วินเนอร์ ชโนทัยคงเหม็ง กองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองในชุด ยู สิบเจ็ด ปีหนนี้ ต้องบอกว่า สอง นัด สอง ประตู สาม แอสซิสต์พิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นแล้วนะครับ วินเนอร์เป็นกองหน้าดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีสัญชาตญาณกองหน้าตัวเป้า ที่พร้อมสังหารลากเลื้อย สไตล์เนี่ยคล้ายกับไอดอลของเขาอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ มีจังหวะพักบอลที่ดีจากเพื่อนหน้าเขตโทษ หาจังหวะพลิกซ้ายขวาถ่ายออกแล้วก็ขยันวิ่งทำทางความคล่องตัวเนี่ยถือว่าดีเลย และจังหวะจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถือว่าเจ้าวินเนอร์เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตาในชุด ยู สิบเจ็ด ปีหนนี้ เชื่อว่าอนาคตของเขาเนี่ยไปไกลอย่างแน่นอน เพียงแค่รักษาวินัยและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็เชื่อว่าชุดใหญ่ของบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ ก็เห็นแบบนี้ก็ดีใจแทนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ เราจะไม่ขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าอย่างแน่นอน ตอนนี้เนี่ยเรามีศุภณัฏฐ์เหมือนตาแล้วที่ขึ้นมาทดแทนพี่มุ้ยนะครับ ก็ถ้าเราได้กำลังสำคัญออกไปเพิ่มเติมอย่างเช่นเจ้าวินเนอร์เนี่ยก็เชื่อว่ากองหน้าทีมชาติไทยเราจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จะมีจังหวะจบสกอร์ได้มากขึ้นนะครับสำหรับ ยู สิบเจ็ด ปีชุดนี้ก็ต้องตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าวินเนอร์เองแล้วก็เพื่อนๆ ยู สิบเจ็ด ปีนะครับเราเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วที่ต้องไปวัดอีกหนึ่งนัดในรอบ แปด ทีมที่เราจะคว้าตั๋วไปแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกนะครับก็ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับเจ้าวินเนอร์ชโนทัยคงเหม็งกองหน้าดาวรุ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มดีสำหรับสองนัดเนี่ยสองประตูสามแอสซิสต์แล้วนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับชโนทัยคงเหม็งเจ้าวินเนอร์แห่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ท็อปชอบบอลด้วยนะครับผม